ประวัติความเป็นมาของจังหวัดเลย เพิ่งจะมีปรากฏแน่ชัดในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ครับ เมื่อครั้งโปรดเกล้าให้ตั้งเมืองเลยขึ้น เมื่อพ.ศ. 2396 ส่วนความเป็นมาของจังหวัดก่อนหน้านี้ เป็นเพียงประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในระดับหมู่บ้าน และการสร้างบ้านแปลงเมือง ซึ่งเป็นเมืองโบราณในท้องที่จังหวัดเลยปัจจุบันครับ ส่วนเรื่องราวประวัติความเป็นมานั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้ไปจะเล่าให้ฟังครับ ในสมัยก่อนกรุงศรีอยุธยา ดินแดนที่เป็นที่ตั้งของประเทศไทยปัจจุบันนี้ ได้เคยเป็นที่อยู่ของชนเผ่าพื้นเมืองหลายกลุ่มเลยครับ กลุ่มชนที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในท้องที่ที่เป็นจังหวัดเลย จนสร้างบ้านแปลงเมืองได้เป็นกลุ่มแรกนั้น เชื่อกันว่าเป็นชนเผ่าไทยที่สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษที่ก่อตั้งอาณาจักรโยนกครับ อาณาจักรโยนกเป็นอาณาจักรใหญ่ ครอบครองดินแดนทางภาคเหนือของประเทศไทย ตลอดไปจนถึงดินแดนแคว้นตังเกียของประเทศจีน และรัฐฉานของพม่า มีอายุอยู่ระหว่างพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 18 ครับ ตำนานสิงหานวัตรกล่าวว่า ปฐมกษัตริย์ของอาณาจักรนี้ทรงพระนามว่าพญาสิงหานวัตรเป็นเจ้าชายอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีน อพยพผู้คนลงมาสร้างอาณาจักรโยนก แต่ในสมัยพระเจ้าอนุรุตมหาราช กษัตริย์พม่ามีอำนาจยิ่งใหญ่ สามารถตีได้อาณาจักรโยนกและเมืองชัยปราการไว้ในอำนาจ พระองค์ชัยสิริก็อพยพผู้คนลงใต้ อันเป็นดินแดนของพวกมอญและขอม เมื่อปีพ.ศ. 1547 เมื่ออาณาจักรโยนกล่มสลายแล้ว ชาวโยนกเชียงแสน พากันอพยพไปหาถิ่นที่อยู่ใหม่ พ่อขุนบางกลางหาว และพ่อขุนผาเมือง ท่านได้นำผู้คนมุ่งลงไปทางทิศตะวันออก เมื่อเข้าสู่ดินแดนล้านช้าง แล้วจึงบ่ายหน้าลงไปทางทิศใต้ โดยมีการเดินทางอพยพกันไปเรื่อยๆ ในที่สุดพ่อขุนบางกลางหาว ก็ได้พาผู้คนอพยพไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่เมืองบางยาง และพ่อขุนผาเมืองจึงได้อพยพผู้คนติดตามไป จนไปตั้งหลักแหล่งได้ที่เมืองราช ซึ่งเชื่อว่าเป็นเมืองศรีเทพ อยู่ในท้องที่อำเภอศรีเทพ และอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ในปัจจุบันครับ ชาวไทยที่มีผู้นำสืบเชื้อสายมาจากเจ้าผู้ครองอาณาจักรโยนกอีกกลุ่มหนึ่ง ได้อพยพมาตั้งบ้านเรือนระหว่างชายแดนตอนใต้ของอาณาเขตลานนาไทยต่อแดนลานช้าง คนไทยกลุ่มนี้อยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ สืบเชื้อสายต่อมาหลายชั่วอายุคน จนถึงสมัยที่พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทย ในระยะแรกของราช พระยาลิไทยต้องปราบปรามพวกพ้องของผู้คิดชิงอำนาจ พร้อมกับการทำนุบำรุงบ้านเมือง ชาวไทยกลุ่มที่ตั้งบ้านเรือนอยู่เขตชายแดนอาณาจักรลานนาต่อแดนลานช้าง จึงเกรงว่าพระยาลิไทยอาจจะทรงคิดกอบกู้พระราชอำนาจมาถึงเขตแดนของตนด้วย จึงนำผู้คนอพยพออกเดินทางผ่านเข้าไปในแดนลานช้าง สร้างบ้านตั้งเมืองขึ้น โดยให้ชื่อว่าเมืองเซไล ในยุคนั้นมีคำเรียกขานผู้นำว่าเจ้าฟ้าร่มขาว และสร้างวัดกู่ขึ้นไว้เป็นวัดแรกเมื่อปีพ.ศ. 1900 โดยมีด้วยกันทั้งหมด 5 ยุคสมัยนะครับ มาถึงสมัยของกรุงศรีอยุธยากันบ้างครับ ประวัติของจังหวัดเลยในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้น ไม่มีเรื่องราวเกี่ยวกับการสงครามมากเท่าไหร่ คงมีเหตุการณ์สำคัญอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ เมื่อปีพ.ศ. 2091 ปีแรกที่สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสวยราช พระเจ้าตะเบงชเวตี้ กษัตริย์พม่าผู้ครองกรุงหงสาวดี ได้ยกทัพใหญ่มาตีกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระมหาจักรพรรดิได้ยกกองทัพออกรบกับพม่า เพื่อป้องกันพระนคร และได้ชนช้างกับพระเจ้าแปร แม่ทัพหน้าของพม่า จนต้องเสียสมเด็จพระศรีสุริโยไทย พระมเหสี เพราะถูกพระเจ้าแปรฟันสิ้นพระชนซบกับคอช้าง การรบครั้งนั้น พระเจ้าตะเบงชเวตี้ไม่สามารถตีกรุงศรีอยุธยาได้ และเมื่อกลับไปถึงกรุงหงสาวดี ไม่นานก็สวรรคต พระเจ้าบุเรงนองขึ้นครองราชสมบัติที่กรุงหงสาวดีแทน บุเรงนองเป็นกษัตริย์ที่เข้มแข็งในการสงคราม จึงได้หาสาเหตุมาตีกรุงศรีอยุธยาอีกครั้ง โดยแต่งพระราชสารมาขอช้างเผือกของไทย ฝ่ายไทยไม่ยอมให้ พระเจ้าบุเรงนองจึงถือสาเหตุ ยกกองทัพใหญ่มาตีกรุงศรีอยุธยา และตีหัวเมืองฝ่ายเหนือของไทยได้หลายหัวเมือง รวมทั้งเมืองพิษณุโลกด้วย นอกจากยกกองทัพมารุกรานไทยแล้ว พม่ายังได้ยกกองทัพไปตีกรุงศรีสัตนาคณหุต ฝ่ายกรุงศรีสัตนาคณหุตสู้พม่าไม่ได้ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชต้องพากองทัพหนีไปอยู่ในป่า เมื่อพม่าเลิกทัพกลับไปแล้ว พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชจึงได้พาทหารกลับเข้ามาอยู่ในกรุงศรีสัตนาคณหุต และได้แต่งตั้งทูตมาเจริญสัมพันธไมตรีกับกรุงศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นสักขีพยานและแสดงออกซึ่งไมตรีจิตมิตรภาพ ระหว่างกษัตริย์ทั้งสองพระนคร สมเด็จพระมหาจักรพรรดิและพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช จึงได้โปรดให้สร้างพระเจดีย์องค์หนึ่งขึ้น เมื่อปีพ.ศ. 2103 ในบริเวณที่ลำน้ำอู้ไหลมาบรรจบกับลำน้ำหมัน คือเจดีย์พระธาตุสองรัก พระธาตุสองรักนี่เองคือที่มาของตราสัญลักษณ์ของจังหวัดเลยในปัจจุบันครับ ต่อมาสมัยกรุงธนบุรีและสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ในสมัยกรุงธนบุรีไม่ปรากฏหลักฐานว่ามีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในท้องที่จังหวัดเลยนะครับ และสำหรับสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ได้มีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นหลายครั้งด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยรัชกาลที่ 5 ทั้งนี้เป็นเพราะสมัยนั้น ประเทศที่มีอำนาจทางตะวันตกกำลังล่าเมืองขึ้น เพื่อให้เป็นอาณานิคมของตนเอง เหตุการณ์ที่สำคัญที่ปรากฏขึ้นมีดังต่อไปนี้ครับ ครั้งแรก การอพยพหนีภัยทางการเมือง ในปีพ.ศ.
2436 หรือรศ. 1112 ไทยต้องเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้กับฝรั่งเศสไปทั้งหมด ชาวเมืองเชียงคานไม่พอใจ จึงอพยพข้ามมาตั้งเมืองที่ฝั่งขวาของแม่น้ำโขง เยื้องกับเมืองเดิมไปทางเหนือเล็กน้อย เมืองที่ตั้งใหม่เรียกว่า เมืองใหม่เชียงคาน คือที่ตั้งอำเภอเชียงคานปัจจุบัน การอพยพหนีภัยการเมืองของชาวเมืองเชียงคานยุคนั้น อาจกล่าวได้ว่า เป็นการอพยพข้ามฝั่งโขงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของจังหวัดเลย หรือพอจะกล่าวได้ว่า ชาวเมืองเชียงคาน เป็นกลุ่มชนที่อพยพหนีภัยการเมืองรุ่นแรกของจังหวัดก็พอจะได้ เหตุการณ์ครั้งต่อมาศึกบ้านนาอ้อ ปีพ.ศ. 2440 เมื่อฝรั่งได้ครอบครองดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงในพ.ศ. 2436 แล้ว ฝรั่งเศสก็หาทางที่จะยึดดินแดนไทยอีก เจ้าเมืองเชียงคานได้ออกอุบายให้ฝรั่งเศสไปยึดเมืองเลยให้ได้เสียก่อน ถ้าหากได้เมืองเลยแล้ว เมืองเชียงคานก็ไม่มีปัญหาอะไร ทั้งนี้เพราะเจ้าเมืองเชียงคานทราบดีว่า ทางเมืองเลยก็มีกองทหาร เตรียมมาตั้งแต่สมัยรศ. 112 แล้ว ซึ่งฝรั่งเศสก็คงจะสู้ทหารกลุ่มนั้นไม่ได้ จึงได้ส่งข่าวให้ทางเมืองเลยทราบล่วงหน้า แล้วฝรั่งเศสก็หลงกลจริงๆครับ เมื่อบุกเข้าประชิดเมืองเลย สุดท้ายกองทหารจากเมืองเลย เข้าปราบปรามเพียงไม่กี่วัน ฝรั่งเศสก็แตกพ่ายหนีไปทางเวียงจันทร์ประเทศลาว เหตุการณ์ครั้งสำคัญต่อมานะครับ คือศึกด่านซ้ายและท่าลี่ ฝรั่งเศสได้ใช้อำนาจเดินทัพเข้ายึดอำเภอด่านซ้าย ในปีพ.ศ. 2446 ต่อมาในปีพ.ศ. 2449 ฝรั่งเศสได้คืนเมืองด่านซ้ายให้ โดยแลกกับดินแดนเขมรที่เป็นของไทยบางส่วน ในระยะที่ฝรั่งเศสครอบครองเมืองด่านซ้ายในเวลา 3 ปีเศษนั้น ไทยได้อพยพอำเภอไปตั้งที่บ้านนาขามป้อม ตำบลโพนสูง อำเภอด่านซ้าย เสร็จเรื่องแล้วจึงกลับคืนไปตั้งอำเภอที่เดิม ในระยะเวลาใกล้ๆกับที่ฝรั่งเศสยึดอำเภอด่านซ้ายนั้นนะครับ กำลังทหารฝรั่งเศสตั้งอยู่ที่บ้านหาดแดงแม่น้ำเหือง ได้ยกพลจะยึดอำเภอท่าลี่ เพราะเห็นว่าเคยเข้ายึดอำเภอด่านซ้ายสำเร็จได้อย่างง่ายดายมาแล้ว แต่คราวนี้ฝ่ายไทยหลอกล่อให้ฝรั่งเศสเดินทัพมาอย่างสะดวก พอจวนถึงที่ตั้งอำเภอ ก็ถูกหน่วยกล้าตายของชาวอำเภอท่าลี่ ซุ่มโจมตีถึงตะลุมบอน ซึ่งจุดนั้นก็คือที่ตั้งโรงเรียนบ้านท่าลี่ในปัจจุบันนั่นเองครับ ฝรั่งเศสประสบกับความพ่ายแพ้ และนับแต่นั้นมาไม่ปรากฏว่าฝรั่งเศสได้ข้ามแม่น้ำเหืองมาก่อกวนอีกเลย ต่อมาเหตุการณ์ผีบุญที่บ้านหนองหมากแก้วเป็นเหตุการณ์สำคัญอีกครั้งหนึ่งที่ได้บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ครับ โดยเมื่อปีพ.ศ. 2467 ได้เกิดมีผีบุญขึ้นมาคณะหนึ่งจำนวน4คน อ้างว่าคณะของตนได้รับบัญชาจากสวรรค์ ให้ลงมาบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่มวลมนุษย์ซึ่งยากไร้และเต็มไปด้วยกิเลส ได้กำหนดสถานที่อันบริสุทธิ์ไว้เพื่อดำเนินการแสดงอภินิหารประกอบพิธีกรรมอบรมสั่งสอนผู้คนที่วัดบ้านหนองหมากแก้วในหมู่บ้านหนองหมากแก้ว คณะผีบุญซึ่งถือว่าตนเป็นผู้วิเศษได้กำหนดพิธีกรรมให้ชาวบ้านปฏิบัติ ชาวบ้านทุกคนจะต้องมาร่วมเข้าพิธีสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำขาดไม่ได้ และในเวลากลางคืนทุกคืนจะมีการฟ้อนรำจากหญิงสาวด้วยพิธีกรรมที่คณะผีบุญได้นำชาวบ้านปฏิบัติต่อเนื่องกันมาไม่ขาด ชาวบ้านก็แห่กันมาเคารพนับถือกันเป็นจำนวนมาก ทีนี้พอนานวันเข้าคณะผีบุญเกิดหลงลืมตัว ฝันเฟื่องที่จะเป็นเจ้าครองแผ่นดิน โดยประกาศว่าจะยกกำลังเข้าตีเอาเมืองเลยหลังจากนั้นจะยกกำลังเลยไปตีเอาเมืองเวียงจันทร์เพื่อตั้งตนเป็นเอกราช เมื่อได้ประกาศเจตนารมณ์แล้วก็เรียกอาสาสมัครมาทำการคัดเลือก ด้วยมีความเชื่อมั่นว่าตนได้รับบัญชามาจากสวรรค์ ไม่ต้องมีผู้คนมากก็สามารถที่จะกระทำการใหญ่ได้ คณะผีบุญก็ยกพลจำนวน 23 คน พร้อมด้วยอาวุธจำนวนน้อยนิด ออกเดินทางจากบ้านหนองหมากแก้ว แล้วมุ่งหน้าขึ้นสู่ทิศเหนือ อ้อมผ่านหมู่บ้านนาหลักแล้วไปตั้งมั่นอยู่ริมลำห้วยทางด้านทิศเหนือของอำเภอวังสะพุง ระหว่างนั้นหลวงพิสารสารกิจ นายอำเภอวังสะพุง ได้ติดตามความเคลื่อนไหวของคณะผีบุญ และทำรายงานเข้าจังหวัดทุกระยะ พันตำรวจเอกพระปราบไพพาน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีในสมัยนั้น ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจรีบรุดมาจากจังหวัดอุดรธานีเข้าสมทบกับกำลังของจังหวัดเลย ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของอำเภอวังสะพุง รีบวางแผนปราบปรามโดยด่วน ได้มีการปะทะกันเพียงเล็กน้อย คณะผีบุญก็แตกกระจัดกระจายจับผีบุญได้ทั้งคณะ แล้วควบคุมตัวขึ้นส่งฟ้องศาล ต่อมาได้มีการพิพากษาให้จำคุกผีบุญทั้ง4คนคนละ3ปี ส่วนบริวารให้ปล่อยตัว ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์สำคัญสำหรับเมืองเลยก็ว่าได้ เมื่อพ.ศ. 2396 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระองค์ทรงพิจารณาเห็นว่าผู้คนในแขวงนี้มีปริมาณเพิ่มขึ้นมากกว่าแต่ก่อน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้หมู่บ้านแห่ซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งห้วยน้ำหมานและอยู่ใกล้กับแม่น้ำเลย มีภูมิประเทศที่เหมาะสมแก่การสร้างป้อมด้วย ให้จัดตั้งเป็นเมือง เรียกชื่อตามนามของแม่น้ำเลยว่าเมืองเลย ต่อมาพ.ศ. 2440 ได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติปกครองท้องที่รศ. 112 ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองจากเดิมมาเป็นแบบเทศาภิบาล โดยแบ่งเป็นมณฑลเมือง อำเภอ ตำบล หมู่บ้าน เมืองเลยจึงแบ่งการปกครองอีกเป็นอำเภอ อำเภอที่ตั้งตัวเมืองเรียกว่า อำเภอกุดป่อง ต่อมาในปีพ.ศ. 2442 ถึงพ.ศ. 2449 ได้เปลี่ยนชื่อเมืองเลยเป็นบริเวณลำน้ำเลย ในพ.ศ. 2449 ถึงพ.ศ. 2450 ได้เปลี่ยนชื่อบริเวณลำน้ำเลย เป็นบริเวณลำน้ำเหือง และในพ.ศ. 2450 จึงได้มีประกาศของกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 4 มกราคม 2450 ยกเลิกบริเวณลำน้ำเหือง ให้คงเหลือไว้เฉพาะเมืองเลย โดยให้เปลี่ยนชื่ออำเภอกุดป่องเป็นอำเภอเมืองเลย จนถึงปัจจุบันนี้ครับ ส่วนอาณาเขตของจังหวัดเลย ทิศเหนือติดกับประเทศลาว ทิศใต้ติดกับจังหวัดขอนแก่น ทิศตะวันออกติดกับจังหวัดหนองคายและหนองบัวลำพู ทิศตะวันตกติดกับจังหวัดพิษณุโลก ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปของจังหวัดเลยนั้น ตั้งอยู่บนที่ราบสูงโคราช ท่ามกลางภูเขาน้อยใหญ่ที่สลับซับซ้อนเป็นกำแพง ปิดล้อมเกือบทุกด้าน ทำให้จังหวัดเลยมีลักษณะเป็นเมืองแห่งทะเลภูเขา โดยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นดินเนินและภูเขา ซึ่งเหมาะกับการปลูกพืชไร่ นอกจากนี้ทางตอนเหนือของจังหวัดมีแม่น้ำโขงและแม่น้ำเหือง ไหลเป็นแนวพรมแดนกั้นระหว่างจังหวัดเลยกับประเทศลาวครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดเลยครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดต่างๆ ผมมีเรื่องราวของจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเพิ่งลงคลิปไปก่อนหน้านี้ ถ้าสนใจก็กดไปฟังกันได้นะครับ และถ้าใครอยากให้เล่าจังหวัดไหน ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ผมจะไปหาประวัติต่างๆมาเล่าให้ฟังครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจที่ดีให้กับพวกเราทำงานต่อไปครับ